กลับมาพบกับทีเช่์กฤษณากันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชาภาษาไทยค่ะเรื่องการอ่านจับใจความสําคัญในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5ค่ะก่อนอื่นเลยเรามาทราบความหมายของการอ่านจับใจความสําคัญก,กันก่อนเลยนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญคือการอ่านเพื่อจับความคิดสำคัญหลักของข้อความซึ่งเป็นข้อความที่คลุมข้อความอื่นๆในย่อหน้าหนึ่งๆไว้ทั้งหมดใจความสำคัญคืออะไรใจความสำคัญคือใจความที่สำคัญและเด่นที่สุดในย่อหน้าเป็นแก่นของย่อหน้าและไม่สามารถตัดทิ้งได้ค่ะ พลละความหรือใจความรองคือใจความหรือประโยคที่ขยายประโยคใจความสำคัญทำหน้าที่สนับสนุนใจความสำคัญให้ชัดเจนมากขึ้นค่ะต่อไปนะคะจะเป็นหลักการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ 1. ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน 2. อ,อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆพอเข้าใจและเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า 3. เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามกับตนเองว่าเรื่องที่อ่านมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรผลเป็นอย่างไรคะ่ะ นำสิ่งที่สรุปมาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ด้วยสำนวนของตนเองเพื่อให้เกิดความสลัดสลวยค่ะต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการอ่านจับใจความสำคัญ 1. พิจารณาทีละย่อหน้าหาประโยคใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า 2. ตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออกเช่น ตัวอย่างสำนวนโวหารอุปมาอุปไมยหรือการเปรียบเทียบตัวเลขสถิติตลอดจนคำถามหรือคำพูดของผู้เขียนซึ่งเป็นส่วนขยายใจความสำคัญค่ะ 3. ส,สรุปใจความสำคัญด้วยสำนวนภาษาของตนเองต่อไปนะคะจะเป็นตำแหน่งใจความสำคัญ หนึง่งประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนต้นของย่อหน้าเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐานคือเข้าใจธรรมชาติเข้าใจความเป็นมนุษย์และความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์และมนุษย์กับธรรมชาติมีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ และธรรมชาติอย่างจริงใจค่ะจากข้อความนะคะที่ทีเชอร์ได้อ่านไปเมื่อสักครู่นักเรียนลองพิจารณาดูสิคะว่าใจความสำคัญเริ่มต้นที่คำว่าอะไรและสิ้นสุดที่คำว่าอะไรมีใครตอบถูกกันบ้างไม่เอ่ยใจความสำคัญนะคะของบทความหรือข้อความนี้ก็คือความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐานนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะเริ่มต้นที่คำว่าอะไรและสิ้นสุดที่คำว่าอะไรอะคราวนี้เรามาพิจารณาข้อความไปพร้อมกันนะคะจากที่ทีเชอร์ได้อธิบายหลักการวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้นะคะนักเรียนจำได้ไม่เอ่ยว่าใจความสำคัญนะคะจะต้องตัดส่วนที่เป็นพลความออกไปในข้อความที่เป็นตัวอย่างนะคะพลความก็คือหลังคำว่าคือเป็นต้นไป เป็นการอธิบายเพิ่มเติมเพื่อเสริมสนับสนุนข้อความที่เป็นตัวสีแดงให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นข้อความที่เป็นตัวสีดำเราสามารถตัดถึงได้ค่ะ 2. ประโยชน์ใจความสำคัญอยู่ตอนกลางของย่อหน้าตัวอย่างนะคะโดยทั่วไป ผักที่ขายตามท้องตลาดส่วนใหญ่เกษตรกรมักใช้สารกำจัดศัตรูพืชหากไม่มีความรอบคอบในการใช้จะทำให้เกิดสารตกค้างทำให้มีปัญหาต่อสุขภาพฉะนั้นเมื่อซื้อผักไปรับประทานจึงควรล้างผักด้วยน้ำหลายๆครั้งเพราะจะช่วยกำจัดสารตกค้างไปได้บ้างบางคนอาจแช่ผักโดยใช้น้ำผสมโซเดียมไบคาร์บอเนตก็ได้ แต่อาจทำให้วิตามินลดลงจากข้อความที่เป็นตัวอย่างนะคะสามารถสรุปใจความสำคัญนะคะตั้งแต่คําว่าฉะนั้นเมื่อซื้อผักไปรับประทานจึงควรล้างผักด้วยน้ำหลายๆครั้งจะเห็นได้ว่าข้อความที่เป็นใจความสำคัญนะคะจะเป็นบทสรุปของ เนื้อความทั้งหมดเป็นสิ่งที่ผู้เขียนต้องการสื่อจะอยู่ตำแหน่งส่วนกลางของย่อหน้าค่ะต่อไปนะคะประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้าเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะความเครียดทำให้เพิ่มฮอร์โมนอะดรีนาลีนในเลือด ทำให้หัวใจเต้นเร็วเส้นเลือดบีบตัวกล้ามเนื้อขมิงตึงระบบย่อยอาหารผิดปกติเกิดอาการปวดหัวปวดท้องใจสัน่นแข้งขาอ่อนแรงความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็วนักเรียนลองพิจารณาประโยคนะคะหรือข้อความที่เชอร์ได้อ่านไปเมื่อสักครู่มีใครตอบได้บ้างไหมว่าใจความสำคัญนะคะ ของยอนานี้เริ่มต้นที่คำว่าไรและสิ้นสุดที่คำว่าอะไรคะ่ะเริ่มต้นตั้งแต่คำว่าความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็วแล้วทีเชื่อเราจะทราบได้อย่างไงคะว่าประโยคที่เป็นใจความสำคัญเริ่มต้นที่คำว่าความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็ว นักเรียนเห็นไหมคะว่าข้อความที่เป็นตัวอย่างเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่การอธิบายว่าความเครียดเกิดจากอะไรส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อร่างกายแต่จริงๆแล้วบทสรุปของข้อความทั้งหมดในตอนต้นนะคะต้องการระบุว่าความเครียดนั้นแท้จริงแล้วเป็นตัวการทำให้แก่เร็วเมื่อแก่เร็วปุ๊บจะทำให้ร่างกายทุกส่วนเป็นยังไงคะเสื่อมสภาพเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นใจความสำคัญจึงเป็นบทสรุปของข้อความข้างต้นที่ได้อธิบายรายละเอียดไปนั่นเองค่ะ 4. ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนต้นและท้ายของย่อหน้าตัวอย่างนะคะการรักษาศีลเพื่อบังคับตนเอง ให้มีระเบียบวินัยในการกระทําทุกสิ่งทุกอย่างเช่นเรามาอยู่วัดมานุ่งขาวห่วมขาวไม่ใช่ถือแต่ศีล8ข้อเท่านั้นแต่เราต้องนึกว่าศีลนั้นคือความมีระเบียบมีวินัยเราเดินอย่างมีระเบียบมีวินัยนั่งอย่างมีระเบียบกินอย่างมีระเบียบทำอะไรก็ทำอย่างมีระเบียบนั่นเป็นคนที่มีศีล ถ้าเราไม่มีระเบียบก็ไม่มีศีลใจความสำคัญนะคะของบทความนี้ก็คือการรักษาศีลเพื่อบังคับตนเองให้มีระเบียบวินัยในการกระทําทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่มีระเบียบก็ไม่มีศีลน,นักเรียนสังเกตไหมคะว่าพลความ มันส่วนใหญ่จะเป็นการยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นการยกตัวอย่างแน่นอนเลยค่ะต้องมีคำว่าอะไรคะนักเรียนมีคำว่าเช่นนั่นเองเพราะฉะนั้นหลังคำว่าเช่นจึงเป็นผลลวาามทั้งหมดเลยเมื่อเราตัดออกไปจะคงเหลือใจความสำคัญแค่การรักษาศีล เพื่อบังคับตนเองให้มีระเบียบวินัยในการกระทําทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่มีระเบียบก็ไม่มีศีล 5. ผู้อ่านสรุปขึ้นเองจากการอ่านทั้งย่อหน้าตัวอย่างการเดินการว่ายน้ำการฝึกโยคะการออกกําลังกายด้วยอุปกรณ์ต่างๆตลอดจนการหายใจลึกๆ ล้วนมีส่วนทำให้สุขภาพแข็งแรงสามารถสรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ค่ะการทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนั้นทำได้หลายวิธีนั่นเองค่ะและข้อมูลทั้งหมดนะคะที่ทิเชอร์ได้เอามาอธิบายพวกเราเนี่ยทิเชอร์สืบค้นมาจากหนังสือที่มีชื่อว่าการใช้ภาษาไทยหน้าที่45-46ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเนื้อหาในเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะนักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหาแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีคะ่ะ